สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินจะมาสอนโมทีฟลายดอกต่อลายนี้กันนะคะ เป็นลายหกเหลี่ยมนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ดอกเต็มนะคะ pattern ดอกเต็ม แล้วอันนี้ นี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ดอก B นะคะ แล้วอันนี้ดอก A ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหม cotton นะคะ เทียบเท่าเบอร์สิบหกนะคะทุกคน แล้วก็เข็มถักแอดมินก็จะใช้ประมาณเบอร์สี่นะคะ หนึ่งจุดสองห้ามิลลิเมตรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆถักโซ่สิบนะคะทุกคน อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลม ทำ สี่ นะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ นับเป็นหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆทำ F ยี่สิบสาม หลักนะคะ เราก็จะรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยก็จะได้ยี่สิบสี่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่ อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สามเพื่อนๆทำสี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จัดทรง หรือว่าเพื่อนๆไม่อยากให้มันเป็นช่องใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเอาสักประมาณเจ็ดหรือแปดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สามเป็นหลักแรก หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่สามเพิ่มเพื่อเป็นโซ่ขั้นนะคะ เป็นโซ่ขั้นระหว่างช่องนะคะ แล้วเพื่อนๆข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ ข้ามไปหลักนี้แล้วก็มาทำ F ในหลักต่อไปนะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด เอ่อ สิบสอง ช่องนะคะ แล้วก็ทุกครั้งโซ่สามขั้น แล้วก็ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็ไปทำหลักต่อไป ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็หลักต่อไป นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ข้ามหนึ่งหลัก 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 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ข้ามหนึ่งหลัก หนึ่ง สอง สาม ข้ามหนึ่งหลัก นะคะก็จะได้พอดีเลยนะคะสิบสองช่องนะคะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะคะแล้วก็ต่อไปก็โซ่สาม แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สามนะคะ แล้วก็ทำสี่ ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่สามเป็นหลักแรก ตรงให้มันตรงกันแบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆทำ F ในช่องนี้สี่ครั้งนะคะ นี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ทำ F ให้ตรงหลัก ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะทุกครั้งนะคะ สี่ สี่ F นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ทำ F นี่ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะ มาค่ะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะทำสี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้านะคะ ไอ้ไม่ใช่โซ่หนึ่งก่อนค่ะเป็นหลักแรกก่อนนะคะแล้วก็จิ้มไปตรง ตรงที่เราทำ C เนี่ยค่ะทำ X นะคะก็จะได้แบบนี้เป็นหลักแรกนะคะ แล้วต่อไปโซ่ห้า แล้วเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ เราเอาให้ตรงหลักนะคะแล้วทำ X อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เอาให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 X อย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ตรงที่เราถัก X ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำ C เลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆเลื่อนห่วงหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ F นะคะ โดยการรวบพร้อมกันนะคะ อย่างนี้ดึงไว้ก่อนนะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ รวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยนะคะ มันก็จะได้สามหลักนะคะ แล้วก็รวบพร้อมกันก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ โซ่สามขั้น อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่งรวบ เอ่อ ยังไม่รวบพร้อมกัน สอง แล้วก็สาม แล้วก็รวบพร้อมกันก็จะได้แบบนี้ ทุกครั้งนะคะ ทุกช่องจะมีเป็นคู่แบบนี้นะคะ ทุกช่องเลยนะคะ จะทำเป็นคู่แบบนี้นะ โดยการใช้โซ่สามขั้น อย่างนี้ค่ะ ทุกครั้ง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็รวบพร้อมกัน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันจ้า นี่ค่ะ มันจะไปทำเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ ทุกคน อย่างนี้ค่ะ พอเราถึงจุดเริ่มต้นก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ครบทุกช่องแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ F นะคะ อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปทำโซ่ห้า อย่างนี้นะคะ ทุกช่องเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทุกช่องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม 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 สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ สีนี้สวยมากเลยนะคะ สีเขียวพาสเทลนะคะ แล้วเป็นไหมคอตตอนด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สองนะคะ แล้วก็ทำ F ในจุดเริ่มต้นตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ เป็นจุดเริ่มต้นก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไป เพื่อนๆทำ F ห้าครั้งนะคะ แต่ว่า อย่างนี้นะคะ ทำ F ห้าครั้งนะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วต่อไปโซ่สามขั้น หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ห้า F ช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเพื่อนๆก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X แล้วก็ทำโซ่ห้าอีก แล้วก็ทำ X แล้วช่องนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกครั้งเราจะทำโซ่ขั้นแบบนี้สองช่องนะคะ แล้วก็ช่อง แล้วก็จะทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ โซ่ขั้นสองช่องแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ ห้า F มันก็จะทำเป็นมุมนะคะ มันจะเป็นลายหกเหลี่ยมนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง โซ่สามนะคะ แล้วก็ทำ ห้า F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X แล้วต่อไปก็โซ่ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เป็นมุมนะคะทุกคน แล้วต่อไปตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สามขั้น ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตัดไหมค่ะ มาค่ะ พอเราถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ปกตินะจะเป็นโซ่ห้านะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ทำ C ในจุดเริ่มต้นแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ แต่สำหรับแอดมินนะคะขี้เกียจมาเก็บเส้นไหมที่หลังนะคะ แอดมินจะทำครึ่งหนึ่งของห้าก็คือโซ่สอง แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ตัดไหมนะคะ เพราะว่าเวลาต่อนะคะ แอดมินก็จะได้เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เขียวพาสเทลลายหกเหลี่ยมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยงามมากเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีต่อก็ต่อตามมุมเลยนะคะทุกคน มุมมุมเลยนะคะ เป็นลายหกเหลี่ยม อย่างนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวจะได้มีคลิปใหม่ๆให้มาดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ